น้องเพชรได้สอบวิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์สองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ
ได้หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยซึ่งคะแนนเต็มก็คือ หนึ่งร้อยด้วยนะครับนะ
หนึ่งร้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้พี่เนี่ยต้องการจะมาแสดงความยินดีกับน้องคนหนึ่งครับเพราะว่าโอ้โหต้องบอกว่าเป็นความสำเร็จที่ที่ต้องแสดงความยินดีแต่สำคัญกว่านั้นคือว่า Secret Sauce ของความสำเร็จของน้องคนนี้เนี่ยอันนี้สำคัญเข้าไปอีกเพราะว่าอยากให้น้องเด็กหกเจ็ดหรือเด็กหกแปดเนี่ยได้ฟังด้วยนะครับนะอ่ะนั้นเดี๋ยวเรามาทักทายน้องคนนี้กันครับสวัสดีครับอ่ะน้องเพชรแนะนำตัวหน่อยครับน้องเพชร บอกชื่อนามสกุล
ก็สวัสดีครับชื่อ ภูมิพัฒน์หนูทองครับชื่อเล่นชื่อเพชรครับมาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลกครับ
พิษณุโลกเลยโอ้โหอ่ะนั้น
ครับ
ก่อนอื่นครับเพราะว่าพี่มาแสดงความยินดีกับเราเนาะน้องเพชรได้สอบวิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์สองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ
ได้หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยซึ่งคะแนนเต็มก็คือ หนึ่งร้อยด้วยนะครับนะไม่กระเด็นไปแม้แต่คะแนนเดียวเลยเนี่ยอันเนี้ยน่าสนใจมากนะครับนะพี่เลยอยากรู้ว่าแล้วจริงๆแล้วน้องเพชรตั้งใจจะเข้าคณะอะไรครับ
หนึ่งร้อย อยากเข้าบัญชีจุฬาครับ
อ่าต้องบอกเลยว่าเด็กหกหกปีนี้อันนี้เป็นประเด็นมากเลยใช่ป่ะเพราะแต่ก่อนเนี่ย
ครับ
คนจะสอบเข้าบัญชีจุฬาเนี่ยมันต้องใช้เลขสามัญหนึ่งสมัยก่อนก็ใช้คำว่าเลขสามัญใช่ป่ะก็คือพูดง่ายๆคือคณิตศาสตร์หนึ่งแหละแต่ปีนี้แปลกมันใช้คณิตศาสตร์สองด้วยหลายคนถามว่าคะแนนจะเฟ้อไหมน้องเพชรว่าเฟ้อไหมปีนี้
น่าจะเฟอร์เลยครับ
น่าจะเฟ้อเนอะคือถ้าไปเทียบกับปีก่อนอาจจะต้องบอกว่าอาจจะเทียบกันตรงๆไม่ได้เนื่องจากบัญชีจุฬามันใช้ ใช้คณิตศาสตร์สอง หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ใช้ ที แกต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ที แกต น้องเพชรได้เท่าไหร่ครับ
ได้แปดสิบเอ็ดครับ
โอ้บราโวครับสอบติดแน่นอน
สอบติดแน่นอน
แสดงความยินดีล่วงหน้าเลยครับน้องเพชรครับอ่ะโอเคก็เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่บอกครับทีนี้พี่บอกไปตอนต้นรายการนะว่าวันนี้อยากจะแสดงความยินดีกับน้องเพชรด้วยจริงๆอยากบินไปหาเรานะพิษณุโลกมีสนามบินไหม มีใช่ไหม
น่ามีครับมีครับ
โอ้น่าเสียดายถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวพี่ต้องหาโอกาสไปหาเราแน่นอนนะครับนะคราวนี้ถอยกลับมาพี่อยากจะฟังเรื่อง Secret Sauce ของเรานิดหนึ่งนะครับนะว่าเอ๊ะการที่เราสามารถสอบคณิตศาสตร์สองแต่ก่อนไปตรงนั้นอย่างนี้ดีกว่าเพราะหลายคนยังไม่เข้าใจเปล่าคณิตศาสตร์สองเนี่ย มันต่างจากคณิตศาสตร์หนึ่งยังไง
ก็ถ้าสมมติแบบเราเริ่มจากคณิตศาสตร์หนึ่งใช่ไหมมันก็ออกแบบเรื่องของคณิตศาสตร์มปลายก็ทุกเรื่องครับแต่ว่าในคณิตศาสตร์สองเนี่ยก็อาจจะดึงมาแค่แบบบางเรื่องครับ ซึ่งความยากง่ายเนี่ยก็จะง่ายกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่า มันจะเน้นความแบบรอบคอบมากกว่าครับในคณิตศาสตร์สองครับ
อืมก็คืออย่างที่น้องเพชรบอกก็คือคณิตศาสตร์หนึ่งเนี่ยคำว่าออกทุกเรื่องก็คือถ้าตามหลักสูตรเขาเรียกว่าหลักสูตรสสวทเนาะเขาก็จะเรียกว่าเป็นหลักเป็นเนื้อหาคณิตศาสตร์หนึ่งจะเป็นเนื้อหาที่มีทั้งพื้นฐานบวกเพิ่มเติมแต่พอมาเป็นคณิตศาสตร์สองเนี่ยอย่างที่น้องเพชรพูดคณิตศาสตร์สองเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในคณิตศาสตร์หนึ่งเพราะคณิตศาสตร์สองอ่ะจะเป็นเขาเรียกว่าตามหลักสูตรเรียกว่าหลักสูตรพื้นฐาน
ก็ ใช่ครับ ครับ
อ่าหลักสูตรพื้นฐานซึ่งเนื้อหาจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณเก้าบทใช่ไหมถ้าจะไม่มีประมาณเก้าบทนะนะการที่จะได้เต็มก็ไม่ใช่ง่ายเพราะถ้าได้เต็มง่ายมันก็คงเต็มกันเยอะซึ่ง keyword คือที่น้องเพชรบอกต้องทำไมนะครับ
ว่าต้องรอบคอบครับ
ต้องรอบคอบนั้นพี่ถามเลยรอบคอบยังไงลองยกตัวอย่างโจทย์ได้ไหม
ในชุดที่แบบปีหกหกอะครับ มันแบบมี
ครับ
choice หลอกแบบเยอะ เยอะมากๆเลยอะครับ
อืมเช่นยังไงเช่นข้อไหนพอจำได้ไหม
ข้อความน่าจะเป็นเลยครับ
ความน่าจะเป็น
ที่เป็นแบบรูปหกเหลี่ยม
อ๋อมันเป็นรูปหก
เรียงกัน
รูปหกเหลี่ยมติดติดกัน
ใช่ครับห้ารูป
อ่าแล้วมันก็จะถามว่ามันมีสามสีป่ะ
ใช่ครับมีสาม
สามสีให้เลือกแล้วก็อยากจะรู้ว่าจะทาได้กี่แบบ ตอนอยู่ห้องสอบมันมี ความกดดัน
มีแรงกดดันประมาณหนึ่ง
อ่า มีแรงกดดันใช่ไหมก็เลยทำให้บางทีเรา อาจจะให้เราเผลอว่าเอ๊ะสามสองหนึ่งหรือเปล่าขอถอยมาว่าพอเรามีทั้งอยากจะสอบเข้าเอ่อสอบเข้าวิศวะตอนแรกมีทั้งต้องเตรียมตัวสอบสอนอด้วยมีทั้งเตรียมตัวสอบทุนมงด้วย อ้าวแล้ว admission เราเริ่มตอนไหนอะครับเราเริ่มเราเริ่มเร็วหรือเริ่มช้าหรือยังไงครับ
เริ่มช้าประมาณหนึ่งเลยครับคือเริ่ม เก็บเนื้อหาประมาณสิงหาเลยครับ
เดี๋ยวนะเราสอบเดือน มีนาถูกไหม เราเราเริ่มเตรียมตัวสอบเดือนสิงหาก็แสดงว่าเรามีเวลาแค่เท่าไหร่อะเจ็ดเดือน
ใช่ครับ ครับ
ถูกไหมเจ็ดเดือนแต่เนื่องจากเราต้องสอบหลักๆตอนนั้นแต่ว่าตอนตอนที่เดือนสิงหาที่เราเริ่มเตรียมตัวเราตั้งใจเราเราชัดเจนเนี่ยว่าอยากจะเข้าคณะอะไร
คือชัดเจนแล้วครับว่าจะเปลี่ยนไปเป็นบัญชีอะครับ
ตอนนี้ฟังเลยนะครับน้องเด็กหกเจ็ดน้องเด็กหกแปดจริงๆแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถ้าย้อนกลับไปอ่ะเราว่าเราอยากแก้ไขไงครับน้องน้องเพชร
ย้อนกลับไปผมอยากแบบเอาจริงๆถึงแม้แบบจะเข้าค่ายหรือว่าไปเตรียมทุนเงี้ยครับมันก็อาจจะแบบมีเวลาว่างแบบ บ้างครับมันไม่ได้แน่นไปตลอดครับก็คิดว่า คือถ้ามีเวลาก็อยากจะเก็บเนื้อหาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติแบบ
อืม
เก็บเนื้อหาไม่แน่นพอไปตัวโจทย์มันมันจะยากแบบ พอตัวเลย คือตอนเดือนสิงหาผมมาคิดว่าถ้าสมมติแบบไปลงไอทีแคเนี่ยครับก็อาจจะไม่ทันครับ
อืม
เลยคิดว่ากะจะลง Upskill แล้วก็มาอ่านเก็บเนื้อหาเลข ด้วยตัวเองครับ
อ่ะ โอเคอันนี้ต้องบอกน้องๆก่อนว่ากรณีของน้องเพชรเนี่ยพี่เพชรเนี่ยเขาทำได้เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าด้วยพี่เพชรเป็นคนชอบวิชาเลขอยู่แล้ว พื้นฐานเลขดีอยู่แล้วระดับหนึ่งต้องบอกก่อนนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะอย่าง upskill เราลง upskill ตัวไหนครับ upskill คณิตศาสตร์ประยุกต์
ประยุกต์หนึ่งครับ
หนึ่งอ๋อเราลง upskill คณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งด้วยนะแต่สามารถใช้สอบคณิตศาสตร์ประยุกต์สองได้ด้วยถูกไหมเพราะจริงๆข้อสอบมันจะพูดง่ายคณิตศาสตร์หนึ่งมันจะยากกว่าคณิตศาสตร์สองนะครับนะหลายคนถามพี่ว่าพี่ครับผมลง
ใช่
upskill เลยได้ไหมถอยกลับมาอย่างนี้ก่อนถ้าน้องจะลง upskill แสดงว่าต้องมีพื้นฐานระดับหนึ่งอ่าแต่ถ้าสมไม่ทันจริงๆลง upskill ปุ๊บแล้วถ้ามีปัญหาเนี่ยค่อยย้อนกลับมาลง Math TCAS บางเล่มก็ได้อันนี้อันนี้ก็เป็นอีก option หนึ่งสำหรับบางคนที่ถ้าพื้นฐานอาจจะดีบางบทไม่ดีบางบทแต่ถ้าไม่ดีเลยอ่ะพี่แนะนำให้ลง TCAS ก่อนนะเพราะว่ามันเป็นการปูพื้นทั้งหมดจริงๆนะครับนะอันนี้บอกก่อนแต่เนื่องจากเราต้องสอบ TGAT ด้วยนี่แล้วเราเตรียมตัว TGAT TGAT เมื่อไหร่ครับ
ใช่ครับ ก็ผมเตรียมสิงหาเลยครับเพราะรู้ตัวว่ามันสอบธันวาก็เลยต้องรีบรีบเตรียมครับก็ลงคอร์สทีแกต
อ๋อเพราะเอออันนี้ข้อดีของบัญชีเนาะเพราะบัญชีมันสอบหลักๆแค่ TGAT กับเลขใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็คือเตรียมแค่สองอันสามารถทำขนานกันได้
ใช่ครับ
อยากอยากจะรู้ว่าเราเรียนเออเราเรียนตัวคอร์ส Upskill คณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งกับพี่เนี่ยเราเรียนเป็นคอร์สออนไลน์ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เราเรียนที่สาขาเรียนที่บ้านนะครับ
เรียนที่บ้านเลยครับเรียน anyway
อะไรคือ success plan ของเราอ่าอะไรคือสิ่งที่ไม่เป็นไปอย่างที่คิดหรือเป็นสิ่งที่ต้องน้องต้องระวังอ่ะขอสองอย่างนี้
ทำแล้วมันแบบโอเคมันดีก็คือ คือทุกแบบไม่ว่าม็อกหรือว่าข้อสอบเก่าที่ผมทำเนี้ยครับ ว่าผมจะโน้ตข้อที่ผมผิดไว้แบบ ทุกชุดเลยครับ แล้วก็ ตอนก่อนสอบอะครับผมก็เอาที่ผมแบบพลาดนะครับ ทุกแบบทุกชุดเลยครับมาแบบมาเขียนสรุป แล้วก็ไปอ่านตอนวันก่อนสอบอะครับผมคิดว่ามันเป็น แบบทริคที่ดีอะครับ
อืมก็คือ success ที่น้องน้องเพชรคิดว่าแนะน่าแนะนำให้น้องรุ่นรุ่นถัดไปจะติดตัวสอบทำก็คือว่าการทำโจทย์เนี่ยอย่าทำแค่สักแต่ทำเนาะแต่ต้องมีการทำสรุปใช่ไหมสรุป short note ในแต่ละข้อที่เราทำว่าข้อนี้มีประเด็นอะไรหรือข้อนี้เป็นจุดไหนที่น่าสนใจแล้วเอาทำสรุป short note นั่นนะถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเป็นสรุป A point อ่ะอ่าแต่เป็น A point ของเราเองเป็น A point ที่เราทำเองภาษาเราเองแล้วเราสามารถอ่านสรุปได้ตอนก่อนสอบเป็นคำถามยอดฮิตมากเลยนะพี่พี่พี่มีน้องถามมาเยอะมากพี่คะพี่ครับผมควรทำโจทย์วันละกี่ข้อดี
ถ้าเฉลี่ยผมว่าประมาณแบบ ยี่สิบ สิบถึงยี่สิบประมาณนี้ครับ
สิบถึงยี่สิบข้อใช้เวลาประมาณเท่าไหร่หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง
ว่า ชั่วโมงชั่วโมงเดียวครับ
อ่าชั่วโมงประมาณหนึ่งอ่ะเต็มที่อ่ะดูเฉลยด้วยหรือว่าเขียน short note ได้ก็ประมาณสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงแล้วอะไรที่เรา คิดว่าอันเนี้ยโหถ้ากลับไปแก้ได้อยากแก้หรือเป็นข้อที่น้องต้องระวังนะอย่าอย่าเป็นแบบนี้นะอย่าพลาดแบบพี่แบบนี้
ว่าอยากแบบเรียนเนื้อหาด้วยครับให้มันแบบเร็วขึ้นอยากเตรียมให้มันเร็วขึ้นนะครับเพราะว่า ก็อย่างที่ผมถึงแม้ว่าจะเป็นแบบ เข้าสอนอเลขแล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นเปลี่ยนมาลงเป็น upskill เลยแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เก็บเนื้อหาเลยครับมันยากประมาณหนึ่งครับที่จะมาแบบ ข้ามมา ทำโจทย์เลยครับเพราะมันพอทำโจทย์ไปมันก็แบบติดขัดแล้วก็ต้องกลับไปทวนใหม่อีกทีครับว่าถ้าจะแก้ก็แบบอยากกลับไปเรียนเนื้อหาแบบแน่นๆก่อนครับแล้วมาลุยโจทย์
ก็คือพูดง่ายแหละ อันนี้เป็นเป็นเรื่องปกตินะครับนะพี่เข้าใจได้คือเขาเรียกว่าโลกสวยอ่าถ้าโลกสวยก็คือว่าเราก็อยากจะค่อยๆไล่เนื้อหาทีละ step ใช่ไหมเรียนเนื้อหาจบก่อนแล้วค่อยตะลุยข้อสอบเนาะก็ต้องบอกว่าน้องเพชรไม่ได้ผิดพลาดอะไรหรอกแต่เพียงแต่ว่าน้องเพชรต้องปรับตัวตามสถานการณ์ถูกไหมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากเราเริ่มช้าถ้าน้องคนไหนที่ฟังตอนนี้อยู่นะครับนะพี่เพชรอุตส่าห์มาเตือนให้อุตส่าห์ตื่นแต่เช้านะครับนะมาเตือนให้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้ารู้ตั้งแต่วันนี้เริ่มเก็บเนื้อหาก่อนเลยแล้วถ้าน้องเก็บเนื้อหาได้อย่างเช่นแบบ TCAS เนี่ยลงตั้งแต่เดือนอ่ะช่วงปิดเทอมใช่ไหมมีนาเมษาพฤษภามันสามารถจบได้ก่อนถึงสิงหาแน่นอนฉะนั้นถ้าเราจบก่อนสิงหาตอนสิงหาก็คือลง upskill มันก็จะไม่ติดปัญหาละแต่ก็ต้องบอกว่าเพชรก็ทำได้ดีมากๆอยู่แล้วเพราะว่ามันได้ร้อยเต็ม <laughs> ตอนจับเวลาพี่อยากรู้นิดนึงตอนเราฝึกจับเวลาตอนที่เรียน upskill กับพี่เนี่ยเราว่าโจทย์ที่ออกข้อสอบจริงกับโจทย์ที่เราเรียน upskill พี่อะอันไหนยากกัน
โจทย์ upskill ยากกว่า
น้องเพชรตอนทำอ่ะพี่จะให้ชุดหนึ่งชุดละยี่สิบข้อใช่ไหม
ครับ
เพชรทำได้ประมาณกี่ข้อ
เฉลี่ยประมาณสิบกว่ากว่า
ครับหลายคนชอบถามพี่ว่าทำไมพี่อยากให้ข้อสอบมันยากกว่าปกตินิดนึง อย่างที่บอกสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราฝึกที่บ้านเนี่ยน้องเพชรจะรู้สึกว่าความกดดันมันไม่เท่ากับความกดดันที่ห้องสอบ
ครับ
ฉะนั้นพอเข้าไปที่ห้องสอบอะข้อสอบมันจะง่ายลง แต่ความกดดันจะมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันเลยต้องจำลองครับให้มันเหมือนจริงอ่ะเพราะฉะนั้นพอเรารับสภาพความกดดันตอนที่บ้านได้อ่ะพอเจอห้องสอบปุ๊บอะมันจะทำได้ง่ายขึ้นอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าหลายคนที่เดี๋ยวพอเรียน upskill อ่ะจะต้องเจอภาวะนี้อย่างที่บอกครับคนไหนถ้าไปเรียนในคอร์สเดี๋ยวจะได้เจอแน่นอนก็ต้องบอกว่าขอบคุณน้องเพชรมากๆแล้วก็แสดงยินดีกับเรามากๆสุดท้ายอยากจะให้น้องเพชรถ้าเด็กหกเจ็ด หกแปดตอนนี้ครับ ที่เขาเป็นเหมือนน้องเพชรเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้น้องเพชรอยากจะฝากอะไรถึงเขาหรือให้กำลังใจหรือยังไงได้เลยครับ
ช่วงนี้ก็คือแบบเป็นช่วงเวลาที่ ดีมากๆครับในการแบบเริ่มเก็บเนื้อหาครับแล้วก็อยากให้แบบบริหารจัดการเวลาให้มันดีครับทั้งตอนแบบเตรียมตัวแล้วก็ในห้องสอบอะครับเพราะว่าในห้องสอบผมว่าคณิตสองผมแบบควรที่จะแบบเหลือเวลาเช็คคำตอบด้วยครับเผื่อแบบฝนผิดคิดเลขผิดเงี้ยครับก็อาจจะยังแก้ทันครับ
ที่เห็นน้องที่ไปสอบมาคณิตศาสตร์หนึ่งอ่ะเขาไปสอบมาแล้วคะแนนไม่ดีเขาไปขอทวนคะแนนเขารันข้อผิดรันผิดแบบทั้งแถบเลยอ่ะอย่างที่เพชรพูดเลยว่ามันต้องเหลือเวลามาทวนเนอะไอ้ที่เราฝนเนี่ยมันฝนถูกหรือเปล่าขอบคุณน้องเพชรมากๆนะครับเมื่อไหร่ที่เข้ามากรุงเทพนะเข้ามาที่บัญชีจุฬานะครับนะพี่รบกวนด้วยนะครับนะมาเจอพี่กันหน่อยนะอยากแสดงความยินดีแบบตัวเป็นๆจริงๆนะครับนะแต่วันนี้ขอแสดงความยินดีกับเราทางออนไลน์ก่อนนะครับนะแล้วก็ขอให้น้องเพชรนะครับประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในอนาคตนะทางบัญชีในการเรียนต่างๆนะครับแล้วก็ขอให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เราได้เรียนนะครับนะประสบความสำเร็จมากๆนะครับแล้วไงมาเจอกันนะหลังจากที่เราเข้ามาที่กรุงเทพแล้วมาเจอพี่ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องเพชรมากๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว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 คนอื่นฟังรายการจะเข้าใจว่าเราสัมภาษณ์ตอนดึกตอนนี้เราสัมภาษณ์ตอนกี่โมงนะน้องเพชร
ประมาณตอนนี้เก้าโมงครึ่งครับ
เก้าโมงครึ่งนี่เก้าโมงเช้านะครับแต่น้องเพชรบอกว่าปกติน้องเพชรจะนอนตื่น
ตื่นสิบโมงครับ
สิบโมงนะ